อ่ะเดี๋ยวมาต่อกับ mai กันค่ะ วันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ค่ะ เราจะมีคุยกับหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจมาก เพราะว่าผลประกอบการในไตรมาสสองเนี่ยพุ่งกระโดดแบบ แบบมีนัยสำคัญคุณผู้ชม เพราะว่าเติบโตขึ้นเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคุยกับผู้บริหารดีกว่า เพราะว่าอีกหนึ่งเรื่องที่อยากคุยวันนี้คือการแจกวอร์แรนต์ฟรีนะคะให้กับผู้ถือหุ้นเก่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ IROYAL ทำอะไรบ้างก็จริงๆมีหลายอย่างนะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโรงงานไฟฟ้าโรงกลั่นเหล่านี้จริงๆมีความเกี่ยวข้องทั้งหมดแต่จะเป็นอะไรค่ะเดี๋ยวให้ทางผู้บริหารอธิบายเองดีกว่าค่ะวันนี้สองท่านเลยนะคะคุณภณภัทรค่ะประธานเจ้าที่บริหารแล้วก็คุณประภาพรรณค่ะจากทางด้านของ IROYAL มาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรียกว่าคุณก้าวคุณไอแล้วกันนะคะเพื่อความสะดวกเนาะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแล้วกัน IROYAL เนี่ยเป็นหุ้นที่เวลาคนถามแล้วว่าทำอะไรเนี่ยแนนจะต้องใช้เวลาอธิบายประมาณนึงเลยเพราะว่ามันค่อนข้างมีความแบบลึกซึ้งแล้วก็เรียกว่ามีในตลาดค่อนข้างน้อยแล้วกันซึ่งจริงๆเป็นจุดแข็งของทางบริษัทนะให้คุณก้าวแล้วกันค่ะขออนุญาตอธิบายหน่อยว่าจริงๆแล้ว
ครับ
IROYAL core หลักของธุรกิจเราคืออะไรคะ
ครับผมคือผู้ได้กระชับเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจมาแล้ว สี่สิบห้า ปีนะครับสั้นๆเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ให้บริการเป็น one stop service นะครับที่ให้บริการทางด้านวิศวกรรมสำหรับโรงไฟฟ้ารวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเราไม่ได้เป็น
อืม อืม
ทำก่อสร้างไฟฟ้าเราให้บริการสำหรับระบบบำรุงรักษาสำหรับโรงไฟฟ้าครับรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมด้วย
ค่ะคือ ทั้งติดตั้ง
ทั้งติดตั้งทั้ง
รวม
supply ทั้งทดสอบครับ
โอเค
รวมถึง จุดเด่นของเราเนี่ยเป็นเรื่องของ การ Customize Solution ที่ออกแบบผลิตที่จะตรงความต้องการของลูกค้าที่แก้ไขปัญหา pain point ให้กับลูกค้าครับ
อือฮึ ขอไปที่ตัวของโรงไฟฟ้าก่อนละกันคนน่าจะเห็นภาพกันง่ายกว่าแล้วก็ตอนนี้หุ้นโรงไฟฟ้ากำลังมาแรงด้วยอะอย่างโรงไฟฟ้าเองรอบในการที่เราจะต้องไปแบบซ่อมบำรุงเนี่ยปกติแล้วต่อหนึ่งรอบอะค่ะใช้ระยะเวลานานประมาณเท่าไหร่คะ
ปกติโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงเนี่ยทุกปีเขาจะมีการหยุดเดินเครื่องหนึ่งครั้งนะครับสั้นบ้างยาวบ้างเนี่ยนะครับหนึ่งรอบเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่สิบห้าวันสามสิบวันสี่สิบห้าวันซึ่งเราให้บริการในช่วงเวลานี้นะครับ
อืม อือฮึ
โรงไฟฟ้าที่เราให้บริการเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะฉะนั้นในทั้งปีเนี่ยเราก็จะมีการหมุนเวียนไปยังลูกค้าหลายๆหลายๆที่ครับ
อือฮึเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่มี recurring income อะ ถ้าคนถามแนนบ่อยก็คือเออโรงไฟฟ้าโรงงานกลั่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้เปิดได้เยอะๆนึกออกไหมคะหมายถึงว่าจำนวนในประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้แบบขึ้นเป็นดอกเห็ดอะไรแบบนั้นแต่แต่แต่ละครั้งที่มีการเข้าไปทำงานให้อันนี้เนี่ยขออนุญาตถามมันสามารถสร้างรายได้ได้ค่อนข้างมากถูกไหมคะคุณไอซ์
ครับ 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 ธุรกิจของเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้สวิตช์เฉพาะช่วงที่ shutdown อย่างเดียวนะครับ
อืม
ธุรกิจของเราเนี่ยหลังจากที่เรา supply แล้วรวมถึงการ customize เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าเนี่ยนำไปติดตั้งแล้วเนี่ยเห็นผลก็จะเกิดการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เรามี recurring income ปัจจุบันตรงนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรา
โอ้โห น่าสนใจ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ขออนุญาตโชว์เลยก็คือตัวของไตรมาสสองของ IROYAL อันนี้เรียกว่าแอบสวนตลาดนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย หลายคนที่แนนโทรคุยผู้บริหารบอก โอ้โห หืดขึ้นคอมาก ปีนี้เป็นหืดขึ้นคอจริงๆ เพราะว่ามันเจอกับสถานการณ์ทั้งเรื่องคุณทรัมป์เจอทั้งในประเทศการเมืองอะไรต่างๆ แต่ IROYAL แทงสวนกลับขึ้นมาคุณผู้ชม คือ เรียกว่าเหนือความคาดหมายก็ว่าได้รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้นไป สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ Q on Q แล้วก็ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year ขออนุญาตกลับไปถามคุณไอแล้วกัน อันนี้เราเราทำผลประกอบการอย่างนี้ได้ มีปัจจัยอะไรที่support สำคัญสำหรับไตรมาสสองของปีนี้บ้างคะ
อันดับแรกก็คือเรามีการวางแผนและกลยุทธ์ที่ผ่านมาอย่างค่อนข้างชัดเจนค่ะ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยด้วยจากตัวกลุ่มธุรกิจเดิมด้วย แล้วก็กลุ่มธุรกิจใหม่ที่เป็น S-curve ที่เราขยายไปอะค่ะ มันก็เป็นแรงส่งให้ตัวการรับรู้รายได้ของไตรมาสสองเนี่ย
อืม
เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ของไตรมาสต่อๆไป
ค่ะ สัดส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดตัวเลขนี้นั่นขออนุญาต separate ให้กับทางคุณผู้ชมรับทราบได้ไหมคะว่าผลประกอบการที่ทำได้บอกว่าเหนือความคาดหมายที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเนี่ยแบ่งเป็นอะไรเป็นสำคัญคะในการทำรายได้ในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมา
เราแบ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมของเราที่เรามีความชำนาญอยู่แล้วนะฮะที่เรามีความแข็งแกร่งทางด้านด้านธุรกิจโรงไฟฟ้าซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มดั้งเดิมที่มีอัตราการเติบโต อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่อาจจะไม่หวือหวามากแต่กลุ่มที่ เห็นผลชัดเจนคือเราสามารถขยายธุรกิจไปทางด้านการวางระบบเครือข่ายสื่อสารซึ่งในไตรมาสสองเนี่ยเรามีรายได้เพิ่มในส่วนนี้ประมาณแปดสิบกว่าล้านบาทครับ
อือฮึ
ต่อเนื่องใน คิว สาม และ คิว สี่ ในกลุ่มทางด้าน Digital Solution ตรงนี้ครับทำให้ไตรมาสสองเนี่ย
ค่ะ
year on year เนี่ยเราขึ้นมา สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สื่อสารนี่ขออนุญาต detail เพิ่มนิดนึงได้ไหมคนอาจจะงงไปทำอะไรในฝ้าของการสื่อสารล่ะคะ
เป็นการบูรณาการการวางระบบเครือข่ายระบบ สื่อสารที่เปลี่ยนถ่ายจากระบบอนาล็อกเป็นดิจิทัลครับ
อืม งานงานนี้เราเราเริ่มทำเมื่อไหร่นะคะเราเริ่มรับรู้รายได้จริงๆประมาณช่วงไหนนะคะ
งานนี้เป็นงานที่เราวางแผนธุรกิจมาระยะยาวนะครับจากจุดแข็งที่เรามีเนี่ยจากองค์ความรู้ที่เรามีเราสามารถต่อยอด ธุรกิจออกไปได้นะครับงานนี้เราได้มาเนี่ยประมาณ ปลายปีที่แล้ว ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งคาดว่าจะเริ่มรู้รายได้ใน คิว สอง คิว สาม คิว สี่ ในปีนี้หมด
โอ้โห อ่ะจับตาการปรับตัวอย่างแบบมีนัยสำคัญนะคะของทาง IROYAL เพราะว่าเป็นธุรกิจที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าการเติบโตมันยังมีแกลบอีกค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้หลักๆก็คือแน่นอนแหละโรงไฟฟ้าก็ยังเป็นคอหลักสำคัญของธุรกิจของเราอยู่เนาะมีสื่อสารมาเติมแล้วก็มีกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมก็ก็เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วเอ่อปัจจุบันก็จะเป็นกลุ่มทางเอ่อโรงไฟฟ้าตามที่คุณแนนเรียนไปนะคะแล้วก็อีกสองกลุ่มที่เป็น
อืม
S curve ที่เรามีแผนที่จะขยายไปก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเอ่อตัว Digital Solution อย่างที่ทางพี่ก้าวเรียนเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะอุ้ยกลุ่ม Oil and Gas อันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบใหม่ของทาง IROYAL เช่นเดียวกันหรือเปล่าคะ
เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะในสองกลุ่มนี้เรามองเห็นว่าเอ่อเป็นสองกลุ่มที่เอ่อเป็นกลุ่มที่มี มี gap ให้เราเข้าไปสร้าง value ได้นะคะแล้วก็มี
อือฮึ
growth ที่ค่อนข้างสูงค่ะเราก็เลยเราก็เลยเอ่อมีแผนที่กำลังจะเข้าไปรุกในสองกลุ่ม
โอเคกลุ่มสื่อสารแนน get แหละว่ามันเป็นการเปลี่ยนถ่ายจากทางด้านอนาล็อกมาแต่กลุ่มของ Oil and Gas นะคะ อยากให้น้องทุนเห็นภาพหน่อยว่าเราสามารถเข้าไปทำอะไรได้เผื่อจะเห็นภาพว่า เออการเติบโตของของ IROYAL กับ Oil and Gas ในอนาคตมันจะหน้าตาประมาณไหน เท่าที่บอกได้เท่าที่บอกได้
ครับผม ครับผมผมจะเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆธุรกิจของเราเนี่ยเราเราเราจัดโครงสร้างใหม่เราแบ่งกลุ่มธุรกิจตอนนี้ออกเป็นห้า business นะฮะห้า business unit business หนึ่งก็คือกลุ่มธุรกิจเดิม
ค่ะ
business ที่สองก็คือเรื่องของงาน Digital Solution งานทางด้านสื่อสารธุรกิจที่สามเรื่องของงาน
อือฮึ
Oil and Gas นะครับ
อือฮึ
ในกลุ่มที่สี่เป็นเรื่องของ Green Business กลุ่มที่ห้าเป็นเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับซึ่งกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าเนี่ยเป็นโครงการที่เรากำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่นะครับยังอยู่ในอนาคตแต่กลุ่มที่หนึ่ง
อือฮึ
สอง สามเนี่ยในกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นเรื่อง Oil and Gas นะครับภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะดูกว้างแต่ Oil and Gas ทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มง่ายๆคือทางด้านทางด้านต้นน้ำและก็ปลายน้ำทางด้านปลายน้ำก็อย่างเช่นหลังจาก
อือฮึ
มีการขุดตัวก๊าซธรรมชาติออกไปใช้แล้วเนี่ยนะมีการ by product เป็นพวกโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเคมีโรงพลาสติกเป็นต้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งกลุ่มเนี่ยเราก็มีการให้บริการบางส่วนที่เรามีการ cross selling ผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นตัวแทนอยู่นะฮะมีการให้บริการในกลุ่มนี้บ้างแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราโฟกัสทางด้าน
อือ ฮึ
upstream เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพและมีอัตราการเติบโตอย่างดีนะครับซึ่งในกลุ่มนี้
อืม
จะแบ่งงานออกเป็นลักษณะของงานในสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเรื่องของการขุดเจาะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทำธุรกิจขุดเจาะแต่เราทำอุปกรณ์ส่งเสริมในกระบวนการขุดเจาะเรามีอุปกรณ์เรามีวัสดุที่ช่วยในการขุดเจาะนะครับ
อือฮึ
อยู่ในระหว่างการเตรียมการเสนอราคาให้กับลูกค้า
ค่ะ
ในส่วนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของท่อที่อยู่ในทะเลท่อก๊าซนะครับซึ่งมีระยะทางมากกว่า สี่พัน กิโลเมตร
อือฮึ
ซึ่งท่อนี้จะต้องทยอยในการดูแลบำรุงรักษานะฮะมีการตรวจสอบให้ท่อเนี่ยอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมนอกจากนี้นะฮะในตัวท่อเนี่ยก็จะมีเรื่องของมลภาวะทางด้านปรอทซึ่ง
อืม
เป็นธุรกิจที่เราให้ความสนใจในการที่ทำให้ปรอทเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะครับและในกลุ่มที่สามเนี่ยอันสุดท้ายก็คือตัว
อือฮึ
ตัวแก๊สที่มีการนำออกมาใช้แล้วเนี่ยนะฮะข้างล่างก็จะเป็นหลุมเป็นโพรงเนี่ยนะฮะก่อนที่จะ
อืม
ต้องมีการขุดหลุมรวมถึงสระหลุมก่อนที่จะที่จะดำเนินดำเนินการต่อไปนะครับนั่นคือกลุ่มสามกลุ่มของตัว Oil and Gas ที่เรากำลังทำธุรกิจทางด้านนี้ครับ
โอ้ก็เป็นอะไรที่เขาต้องใช้แน่ๆแหละ แต่แนนขอถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คือ แบบนี้ค่ะ มันมีเจ้าตลาดอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่า IROYAL เป็นการนำเสนอ solution ใหม่ๆ ที่น่าสนใจให้กับทางด้านลูกค้าค่ะ
เรา synergy กับบริษัท Strategic Partner ที่สามารถต่อยอดร่วมงานกันได้นะครับเราเนี่ยมีความชำนาญทางด้าน Sourcing ทางด้าน Engineering ทางด้าน Project Management รวมถึงเรามี
อืม
สถานะการเงินที่ดีจากเงิน ไอ พี โอ เข้ามานะครับเรามีความพร้อมหลายมิติที่จะ Synergy กับบริษัท ชื่อบริษัท East Energy ที่มีความชำนาญทางด้านนี้มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเราร่วมกันทำโครงการ
ค่ะ
นี้ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้สัญญามามูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเป็นโครงการระยะยาว
อืม
ห้า ปีครับ
อือฮึแปลว่าต่อไปหาก IROYAL อยากจะทำอะไรในการขยายฐานธุรกิจเพิ่มเติมนี่เป็นแนวทางที่ที่ชัดเจนใช่ไหมคะคือการที่เราจะไป Synergy หรือว่าไปหา เอ็ม แอนด์ เอ กับคนที่มีความสามารถด้านหนึ่งมาประกอบกับเราที่เก่งอีกด้านหนึ่งเพื่อมาแบบจอยกันแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับเราเนี่ยมีความพร้อมหลายมิตินะครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของทีมงานนะครับรวมถึงเงินระดมทุนเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมาเราสามารถปักธงงานใหม่ๆ milestone แรกทางด้านทางด้านสื่อสารด้าน oil and gas ซึ่งเราได้งานแล้วเป็นจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งเรามั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถขยายธุรกิจตรงนี้ออกไปได้อีกนะครับ
อือฮึ
การการ partnership ก็เหมือนกันอาจจะไม่ใช่เรื่องของแค่แค่ partnership อย่างเดียวอาจจะในรูปของ joint venture consortium หรือว่าอาจจะเข้าซื้อธุรกิจเป็น เอ็ม แอนด์ เอ ก็ได้ครับเราเปิดโอกาสทางด้านนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะเอาละค่ะครึ่งแรกของปีเนี่ยทำมาได้ดีมากสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความคาดหวังค่ะทั้งสองท่าน <laughs> ความคาดหวังว่า IROYAL จะทำได้ไม่ไม่น้อยกว่าเดิมแล้วก็คาดหวังถึงขั้นว่าแบบมันจะต้องปรับได้อีกเพราะว่าเราคุยกันนี่มันดูแบบมีอนาคตมีความแบบเติบโตอย่างอย่างต่อเนื่องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอจะบอกไอ้นักลงทุนได้ไหมคะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเรามีอะไรที่แบบน่าสนใจหรือพอจะ make sure อะไรได้บ้างไหมคะ
โอเคค่ะก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเป็นมีการรับรู้จากงานที่ที่เราทำไปแล้วเนี่ยก็คือกลุ่ม S ที่เมื่อกี้เรียนไปทางด้าน Digital Solution นะคะแล้วก็ ระยะหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็ยังมีแผนเข้าประมูลงานใหม่ก็งานใหญ่ด้วยนะคะเพราะว่าตลาดเนี่ยมันก็ยังมีโครงการขนาดใหญ่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็เราคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะเข้าประมูลงานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ
อือหือ
ของทั้งงานรัฐวิสาหกิจและงานภาคเอกชน
ค่ะการประมูลงานในครึ่งปีหลังอันนี้เราเราอยู่ในระหว่างประมูลแล้วหรือว่ากำลังจะเข้าประมูลคะ
กำลังจะเข้าประมูลค่ะ
อ๋อโอเคแปลว่าเราก็ยังสามารถที่จะ looking for หรือว่ามองหาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมได้ในครึ่งปีหลังเพราะว่านี่เป็นช่วงของการ เปลี่ยนถ่ายรัฐบาลเอาเรียนตามตรงเลยเปลี่ยนถ่ายรัฐบาลมันก็จะมีของเรื่องของนโยบายภาครัฐใหม่ๆการปรับโครงสร้างพื้นฐานบางส่วนอันนี้เรามองเป็นเป็นแง่บวกต่อธุรกิจไหมคะ
จริงๆปัจจัยทางด้านความเสี่ยงเรื่องของนโยบายเรื่องการเมืองเนี่ยไม่ค่อยกระทบกับเรานะครับตัวธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น
อืม
real sector ที่มีการผลิตต่อเนื่องที่มีการ บำรุงรักษาต่อเนื่องนะครับ ปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีผลต่อเรื่องธุรกิจของเรา
อือฮึแปลว่าโอกาสในการเข้าประมูลไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกสักเท่าไหร่แต่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีความจำเป็นอยู่แล้วว่าอย่างนั้นเถอะคือแต่ธุรกิจที่เราทำน่ะเป็นธุรกิจที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำงานนั้นๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากำลังมองหาคนที่จะมาทำงานให้อ่ะอธิบายง่ายๆแบบนี้
ถูกต้องครับ
อ่ะโอเค
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่เป็นโครงสร้างยังไงมีความจำเป็นที่ต้องใช้
อือฮึโอเคค่ะ backlog บ้าง backlog ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนนอ่านข่าวล่าสุดแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าทำมาได้เป็นอย่างดีด้วยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านบาทถูกไหมคะ
เจ็ดร้อยยี่สิบล้านบาทโดยประมาณค่ะ
ค่ะ อันนี้จะทยอยรับรู้แบบไหนคะ
เอ่อในปีนี้เนี่ย คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยเรารับรู้รายได้ไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทจากในเอ่อจากนี้ในช่วงครึ่งปีหลังถัดไปเนี่ยเราคาดว่าจะรับรู้รายได้เพิ่มเติมนะจาก คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ของ backlog
โอเคค่ะ แต่อาจจะมีการ support มีอาจจะมีเพิ่มเข้ามาได้อีกถูกไหมถ้าเราสามารถประมูลงานใดเพิ่ม backlog ตัวนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ทยอยรู้ต่อเนื่องไปอาจจะไปแตะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยก็เป็นได้
ใช่ครับ
เอ่อหกเก้าเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยเพราะว่าโครงการรับมันจะค่อนข้างลักษณะเป็นค่อนข้างเอ่อ
หกเก้าเจ็ดศูนย์
Long term
long term มันก็จะเป็นค่อนข้างเป็น recurring
โอเคค่ะอ่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้หลายคนรออยู่ บอกว่าเปิดหัวไปว่าเปิดแจกวอลเลนฟรี อันนี้ต้องขอคำอธิบายจากทางด้านของผู้บริหารค่ะ เพราะว่าข่าวนี้จริงๆเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อประมาณสองวันที่แล้วแล้ว เป็นยังไงคะตัวนี้เราเรามีรายละเอียดยังไงบ้างคะตัววอลเลน
เอ่อเนื่องจากเรามีโครงการนะครับในอนาคตอยู่หลายๆโครงการอยู่ใน pipeline อย่างที่เรียนว่าเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยนะเราจะประมูลงานนะครับเราคิดว่าเงิน ไอ พี โอ ที่เราเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอครับเราเลยคิดว่าเป็นการระดมทุนเรื่องของบริหารสภาพคล่องรวมถึงการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพครับเรามีมติบอร์ดออกมาเนี่ยมีการออก warrant ออกมาสองซีรีส์
อือฮึ
ที่หนึ่งเนี่ยอัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งใช้สิบสามบาทอายุการใช้อายุหนึ่งปี แล้วก็ warrant สองเนี่ยสิบต่อหนึ่งใช้สิบหกบาทสองปีซึ่ง เราคิดว่าเงินในจากการระดมทุนครั้งนี้เราสามารถนำไปใช้ขยายกิจการเพื่อสร้างผลประกอบการให้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเคค่ะ รายละเอียดของ Warrant ก็สามารถดูได้ในข่าวของทันหุ้นนะคะ เรามีลงเอาไว้ในรายละเอียดให้แล้วจะได้รู้ว่า แต่ละสิทธิ์นั้นจะได้รับอะไรกันไปบ้างค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ทั้งสองท่านทั้งสองท่านเลยนะคะ แต่เริ่มจากคุณก้าวก่อนก็ได้ค่ะ ฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ อยากจะบอกอะไรเรียนเชิญตอนนี้ได้เลยค่ะ
เราเราเชื่อว่าบริษัทเราเนี่ยมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับเราวางเป้าว่าเราจะเป็น growth stock ด้วยรวมถึงปีนี้นโยบายของบริษัทเราเรามีนโยบายปันผลเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทเราเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นทั้ง growth stock ด้วยเป็น dividend stock ด้วยนะครับรวมถึงจากปัจจัยจุดแข็งที่เรามีนะครับรวมถึงแผนธุรกิจด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์นะครับเราตั้งเป้าว่าเราจะสร้างผลประกอบการให้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของทั้งรายได้และกำไรนะครับ
อือฮึค่ะเชิญคุณไอซ์ค่ะ
ค่ะสำหรับไอก็เอ่อ IROYAL วันนี้อยู่ในเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่สำคัญนะที่เราจะขยายไปยังกลุ่มธุรกิจที่เป็น S ตามที่ได้เรียนไปนะคะเอ่อจากจุดเด่นของบริษัทที่มี business model ที่แข็งแกร่งนะคะมีเอ่อมี recurring นะคะแล้วก็มี เราเป็น light asset model ด้วยนะคะแล้วเราก็มี strategic partner ที่แข็งแกร่งนะคะแล้วคิดว่าเอ่อเรา IROYAL เนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะสร้าง growth ให้กับบริษัทอย่างต่อเนื่องก็ฝากเชิญชวนนักลงทุนก็ติดตามแล้วก็ ติดตามบริษัทได้ได้ทางผ่านเว็บไซต์นะคะก็ติดตามผลงานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งสองท่านที่สละเวลาให้กับรายการ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ